สวัสดีครับ ผมต้อยโคราชนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ Nam Nao นะครับ มากับทีมงานนะครับ วันนี้ 6-7 คนนะครับ มากันเยอะเลย มาถึงเที่ยงวันเลยนะครับ เพราะไม่ไกลจากบ้านนะครับ ตอนนี้ก็จะจ่ายค่าบริการเรียบร้อยแล้ว ค่าบ้านพักอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับ ว่าอุทยานแห่งนี้มีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับ มีช้างมีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เห็นรูปช้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้เป็นด่านที่จะต้องเสียค่าบริการต่างๆนะครับ เขาเรียกว่าด่าน เก็บค่าบริการนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ มาใช้ตรงนี้นะครับ ค่าบริการก็ถูกแสนถูกนะครับ แต่สิ่งที่เขาบริการเรานั้น นะครับ รับประกันนะครับ มาตรฐานของอุทยานนะครับ สมัยนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านในนะครับ ไปดู ที่บ้านพักนะครับ สำหรับบริเวณนี้ก็เป็นอุทยานกาแฟนะครับ ของอุทยานแห่งชาติ Nam Nao ด้านซ้ายมือก็ มีลำน้ำนะครับ มาถึง Nam Nao นะครับ มาทานกาแฟกันดูนะครับ ใกล้ๆกับบริเวณ ที่ขายกาแฟนะครับ ก็จะมี ทอยเล็ตนะครับ เรียกว่าแดนสุขาวดี มาตรฐานนะครับ บริการ คนพิการนะครับ แล้วก็บริการชายหญิง เป็นชักโครกอย่างดีนะครับ เท่าที่มองเห็นนะครับ ฉะนั้นคนพิการนะครับที่มาอุทยานแห่งชาติ Nam Nao ก็จะได้รับบริการนะครับ ด้านซ้ายนี่ของผู้หญิงนะครับ เป็นแบบชักโครกนะครับ เดี๋ยวดูของ บริเวณด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ มาตรฐานนะครับ มาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นของผู้ชายนะครับ สังเกตดูก็จะมี ผึ้งมีอะไรอยู่นะครับต้องระวังนะครับ เป็นแบบนั่งยองนะครับ กับชักโครก อย่างละหนึ่งนะครับ ด้านขวานี่ชักโครกนะครับนั่งยอง โถฉี่ก็จะอยู่ ด้านข้างนะครับ ก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเก็บมาให้ดูนะครับเพื่อจะตัดสินใจ หาว่าควรจะมาเที่ยวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มาด้านในนะครับ ถนนข้าวนี่กว้างขวางมากนะครับ เคยมาแต่ก่อนนี่เล็กนิดเดียว บรรยากาศร่มรื่นนะครับถึงแม้จะเป็นหน้าร้อน เดือนมีนาคมนะครับ มีป้ายระวังสัตว์ป่าข้ามถนน เตือนเรื่องช้าง ถนนก็กว้างขวางปลอดภัยนะครับสวยงาม เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับที่ทำการอุทยานแห่งชาติ Nam Nao นะครับ เมื่อก่อนอยู่ข้างในครับเล็กนิดเดียวแต่นี้ใหญ่โตนะครับสวยงาม ติดต่อที่พักด้านในนะครับ เลยที่ทำการเข้ามา ด้านซ้ายก็เป็นบ้านพักคนงานนะครับ บ้านพักของเจ้าหน้าที่ ของอุทยาน เข้ามาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะอยู่ด้านในนะครับ จะอยู่ในนี้ ท่านที่จะติดต่อที่พักนะครับเข้ามาในนี้เลยนะครับ ก็เข้ามา ตรงนี้เป็น information นะครับประชาสัมพันธ์ มีกิจกรรมส่องสัตว์ สอบถามนะครับรายละเอียดต่างๆ ตอนนี้32องศาเซลเซียสนะครับกลางวันเที่ยง มีมุมถ่ายสวยๆนะครับ ด้านในหลัง ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็มีบริการสุขาที่สะอาดมากนะครับ ถือว่าสะอาดมากมองเข้าไปนี่โอ้โหหรูเลยนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับ แล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นสุขาชาย นะครับ มีบริการ สวยมากนะครับ กล้วยไม้นะครับเนี่ย สวยนะครับ ธรรมชาติสวยงาม เนี่ยจะเข้าไป ดูด้านในนะครับผู้ชาย เห็นไหมครับ มีกระดาษบริการนะครับนี่ใส่ใจมากนะครับ ด้านในก็เป็น ห้องสุขานะครับ ห้องอาบน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ห้องอาบน้ำ2 3 4 5 ห้องนะครับ โอ้บริการอย่างดีเลย ด้านนี้ก็เป็นสุขานะครับ เป็นชักโครกเห็นไหมครับ อีก 4-5 ห้องนะครับ ก็ถือว่า บริการดีมากนะครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวจะไปดูบริเวณลานกางเต็นท์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวจะพาไป ดูบ้านพักก่อนนะครับเราติดต่อบ้านพักไว้ แล้วก็ ลานกางเต็นท์เดี๋ยวก็จะ รีวิวให้ดูนะครับ เราจะออกจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็ เลี้ยวซ้ายไปนะครับเลี้ยวซ้าย ของผมนี่ ยังไม่เข้าไปข้างในนะครับ บ้านพญาลอนะครับ เอาละครับตอนนี้มาถึงบ้านพญาลอเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไง ด้านหน้านี่สามารถกางเต็นท์ได้นะครับเจ้าหน้าที่เขาอนุญาตให้กางเต็นท์ แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอีกนะครับ จ่ายเฉพาะค่าบ้านพัก อันนี้คือบ้านพญาลอนะครับ เห็นไหมครับบ้านพญาลอ301อยู่ใกล้ ที่ทำการนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในนะครับเป็นไง รู้สึกวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เป็นไงครับดีไหม เป็นไงครับ
ดีมากค่ะ
ดีมากนะครับนี่ พี่พามาเที่ยวนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวเข้ามาดู โอ้ด้านในกว้างขวางนะครับนี่2ที่นะครับตรงนี้ มีทีวีมีตู้เย็นมี กระติกน้ำร้อนนะครับ
ทำไมเขามีน้ำแข็งไว้ให้เราด้วย
ตรงนี้2ที่นะครับ
เขามีน้ำแข็งไว้ให้เรา
ด้านในอีก4ที่โอ้ไม่ต้องกลางหรอกเงี้ย เนี่ย4ที่นะครับ
หญิงนอนนี้แล้วพี่จอง
สบายเลย
เตียงนี้
แล้วก็ ห้องน้ำครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับเนี่ย เครื่องทำน้ำอุ่น มีชักโครกนะครับ มีแชมพูมีอะไรบริการอยู่นะครับ พร้อมมูลนะครับถ้า เอาบ้านนะครับ มาจองบ้านพักของอุทยานนะครับ นี่ของสำคัญหน้าหนาวนะครับต้องมี วันนี้มาก็โชคดีนะครับ เห็นไหมครับฝนตกนะครับเพิ่งตกนะครับร้อยวันพันปีวันนี้ตกเลยนะครับ ทีมงานผมมา เอารถจอดไว้ด้านหน้า
ถ้าใส่จานละ 500เนี่ย
ที่พักนะครับ วันนี้เลยไม่ได้กางเต็นท์นะครับ ตอนนี้กำลังทำอาหารอยู่นะครับ เนี่ย หน้าคนทำนะครับดู ประจำนะครับ
อันนี้500เนี่ยถ้าใส่จาน
นี่ครับ
กระดาษเนี่ยพี่น้อย
หม่ำชัยภูมินะครับ
มันหนา
หม่ำคอนสาร เป็นก้อนนะครับก้อนนี้200นะครับซื้อมา
ข้าวใหม่
เอามาชิมดูมันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
ลูกช้อนไปตัก
ถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับ สำหรับวันนี้ คนทำก็ภูมิใจนะครับได้ทำให้พี่ให้น้องกิน นะครับ ด้านนี้ก็กองเชียร์นะครับอีก2คน
กินผลไม้ด้วย
นะครับ ลุ้นให้ฝนหยุดก็ไม่หยุดนะครับแต่ได้อากาศหนาวนะครับ นี่ก็อีกคนนะครับ มากันแบบ
พี่
ดิบๆ
นก
<laughs> ช่วยกันทำช่วยกันกินนะครับ
พี่นก
หันไปหาพี่น้อย
อันนี้เป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบหมูนะครับเนี่ย
น้ำแข็งให้เบิร์ดแคมปิ้งผมก็ต้องซื้อน้ำแข็ง เพราะว่า
เมนูที่2นะครับ
ใช่ ผลใส่ลังใส่ลัง
ไก่ แช่น้ำปลา กำลังเดือด ปลักปลักปลักเคี่ยวนะครับ วันนี้เน้นนิดนึงนะครับ
ช้อนเต็มเลย
กินแล้วอร่อย
ลุงก็ไปเอาช้อนอุทยานหนูมันปนกัน โอ้ยนอนอยู่ข้างกันเนาะ
เทออกมาภาชนะแล้วโอ้โหน่ากินจริงๆนะครับ
อยากกินไก่ว่ะ พี่มันทำ
ก็อร่อยนะครับอยากกินอะไรก็ได้กินทุกอย่างอยู่ในป่านะครับตอนนี้
อันนี้ห้ามถ่าย
พอชอ Nam Nao นะครับ
ผิดระเบียบอันนี้
อีกหนึ่งเมนูนะครับ ถ่ายซื้ออะไรครับเนี่ยคุณไหมครับ โอ
แล้วอันนั้นจะกินอย่างไรวะเนี่ย
้ ไข่พะโล้ครับ มาทำในป่ากินนะครับโอ้สุดยอดจริงๆอยากกินไข่พะโล้นะครับ อยากกินอะไรต้องได้กินนะครับ ถือคติอย่างนี้เดี๋ยวเรามากินกันนะครับ โอ้ อันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่เลยชีเลย
นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไส้กรอกหมูคร
ไส้กรอกหัมู
บ
อันนี้ไก่ต้มน้ำปลา
ไม่ใส่น้ำเตรียม
ครับ ใส่น้ำเจียมครับอันนั้น
อันนั้น
ใส่น้ำเจียม
อะไร
รู้จักไหมใส่น้ำเจียม
ชัยภูมิเขาเรียกอะไรนะหม่ำนะครับหม่ำเป็นก้อนก้อนละ200ได้แค่นั้นแหละนะครับ
อันนี้หำหมู
อันนี้ก็ เห็นไหมครับผัดขิงหมูผัดขิง กินกันอร่อยอร่อยนะครับมาอุทยานแห่งชาติ Nam Nao นะครับ
พี่นกเอาวางที่เดิม
ก็ขออนุญาตนะครับไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยขออนุญาตคนหนึ่ง ตอนนี้ยามเย็นนะครับที่อุทยานแห่งชาติ Nam Nao ก็มีรถมาจอดนะครับ อยู่ 5-6 คัน คงมาติดต่อที่พักนะครับ แต่วันนี้ฝนตกนะครับไม่เหมาะจะกางเต็นท์ น่าจะแฉะนะครับ เห็นดอกไม้สีแสดไหมครับ สวยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู สถานที่กางเต็นท์นะครับ อันนี้เป็นลานด้านนอกนะครับ ไม่ใช่ลานด้านในด้านในคงไม่ให้กางนะครับ ปิดไว้ก่อน ก็ อากาศจากร้อนๆนะครับ ตอนนี้ก็ อากาศเย็นสบายถึงหนาว สถานที่กางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ใน ซุ้มแมกไม้นะครับ นกเยอะจริงๆนะครับนี่ด้านหน้านี่สายมือนี่ก็สองตัวเห็นไหมครับ หัวขาวๆ ไม่รู้เขาเรียกนกอะไรกันนะครับ บ้านผมเรียกนกกระถัวหัวงอกว่างั้นนะครับ เนี่ย คุ้นนะครับไม่หนีไปไหนเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ คุ้นเป็นลานกลางเต็นท์นะครับตรงนี้ นกแบบนี้เยอะเลยนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านในนะครับคงไม่ได้เข้าไปนะครับมันแฉะนะครับ มีเอื้อง เห็นไหมครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ตอนนี้อีกช่อหนึ่งด้านล่าง ตรงนี้ก็นก มาหากินนะครับดู น่ารักดีนะครับตัวน่ารักมากเลย ตรงนู้นเป็นฝูงนะครับตรงนี้มีสองตัว เขาคงจะพลิกหา พวก ปลวกพวกอะไรดูนะครับว่ามีไหม กำจัด ศัตรูพืชนะครับ ลานทุ่งกระเจียวนะครับตรงนี้ชื่อว่าลานทุ่งกระเจียว ด้านในนู้นคง มีอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นลานกลางด้านในนะครับ นะแต่ว่าปิดยังปิดอยู่นะครับ จะพามาดูนกครับตรงนี้ เนี่ยเยอะเลย แล้วก็มีห้องน้ำใหม่นะครับตรงนี้ห้องน้ำ น่ารักมากนะครับดู นกอะไรไม่รู้นะครับเนี่ย เนี่ยคุ้นมากเลยนะครับ ไม่หนี ตรงโน้นเป็นฝูงเลยนะครับเนาะ ไกลๆตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวพามาดู ห้องน้ำนะครับเนี่ยสะอาดนะครับดู อันนั้นไก่ป่านะครับไก่ป่าก็มี เห็นไหมครับ ไก่ป่า เขาก็ออกมาหากินนะครับตอน ช่วงที่ หลังฝนตกนะครับ เนี่ยจะเห็นชีวิตธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับถ้ามา ก็ลองมาดูนะครับมาเที่ยวกัน เห็นไหมครับด้านขวาก็ของผู้หญิงครับ ด้านซ้ายก็ของผู้ชาย นะจะพาไปดูด้านซ้ายนะครับตรงนี้เป็นที่ แปรงฟันล้างภาชนะต่างๆนะครับเนี่ย ตรงนี้ห้องน้ำคน ชรานะครับ เนี่ยมีกระดาษบริการด้วยนะครับเห็นไหมครับ ใส่ใจมาก ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ นี่ ห้องส้วมนะครับสองที่แบบชักโครก1 2นั่งยอง2นะครับ อันนี้คือความสะดวกนะครับ ที่ท่านเห็นคือลานกางเต็นท์ด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีประมาณ2ลาน อันนี้เป็น1ลาน ลานที่2นี่จะอยู่ทางด้านออกทางขวานะครับ สมัยผมมาแรกๆไม่มีนะครับ สวยครับด้านในนู้นสวยนะครับ แต่คงเดินไกลนิดนึง ธรรมชาติมากเลยนะครับ